สวัสดีค่ะ พี่น้องทั่วไทยทั่วโลกชาวยูทูบทุกคนเด้อสวัสดี AI สวัสดีพี่น้อง Hello everyone for watching. Thank you so much. Welcome to my house Duangduean. Thank you. Love love. Merry Christmas. โอ้ยคอแห้งแท้เนาะพี่น้องเอ้ยป่วยตลอดน้ำจะค่ำก่อน <coughs> คอแห้ง เนี่ยเขียน มาชมย้อนหลังให้กำลังใจค่ะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟเด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆแล้วก็เรียนหยังมารีวิวเนี่ยเนาะหาวแงบแงบอยู่พี่น้องเลยหาวแงบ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 อันนี้เหรียญมาเลเซียเหรียญมาเลเซียโอ้ยหลุดมือที่จริงปอกมันก็มีเด้แต่หั้งบ่ได้ใส่ถอดออกช่วงนั้นฮ้อนฮ้อนเลยถอดปอกออกใส่ปอกแล้วฮ้อนแห้งก็เลยถอดออกอันนี้พี่น้องเลยความหมายอะซื้อปอกมาปอกหนึ่งตั้ง200ซื้อมาแล้วเลยถอดออก <coughs> สวัสดีค่ะ1 ล้านดวงใจขอบคุณหลายๆด้วยมื้อนี้เป็นหยังเป็นโทรศัพท์สิหลุดแต่มือสวัสดีค่ะพี่น้องที่แวะมาเยี่ยมชมทักทายให้กำลังใจขอบคุณมากค่ะ